ลงมือ
ลงเลยลงเลยลงเลยโดนเลยโดนเลย
เฮ้ยเดี๋ยว มีหลายกลุ่มของกศนเราเด้งขึ้นมา
เฮ้ยมันคือเรื่องอะไรวะ
เด็กไทยหัวใจจิตอาสาพัฒนาชุมชน
จิตอาสามันเป็นยังไงวะ
อ้าว แล้วพวกเองไม่เคยทำกันหรอ
ยังไม่เคยลองเลยดิ
ไม่เคยลองเลยดิ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองไปทำกันดู
ไป
ขออะไรพี่ ทุกคนกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
อ๋อ เรากำลังทำงานจิตอาสาอยู่ เพราะเราเป็นเด็กไทยหัวใจจิตอาสาพัฒนาชุมชน นายลองทำดูบ้างไหม
ได้ดิ เดี๋ยวพวกเราจะลองทำดู
จะลองทำกันดู
เออ มันก็โอเคนี่หว่าทำจิตอาสา
ก็โออยู่
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบ
เด็กไทยหัวใจจิตอาสาพัฒนาชุมชน เฮ้
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิต
เสียงไม่ทำใจได้ใจ